สวัสดีครับ นางภาคเป็นยังครับ
ลาบหมูทำลาบหมูจ้า
โอ้ยเสียงกันแต่ละตน
ทำลาบหมูค่ะทุกคน
เอ อ
โอ้ยเนาะเอามันเป็นจังซี่ละ
ทำลาบหมูพี่น้องครับอย่าใส่ส้มแล้วในแม่ท้องบ่ดี เสียดายบ่มีใส่วะเนาะมีใส่อ่อนมันนี่เอาทิมมาเนี่ยเอาใดอืมตักใส่บัดนี้อืม
แซ่บแล้ว ใส่สักหน่อยนะ
มื้ออื่นสามมื้อทั้งหน้านี่เขาเจ้าบอกมากรมอุตุเนาะที่ฮ้อนว่าซั่นว่าเอาบาดนี้ฝนก็สิบ่มีแล้วเด้บัดนี้เนาะคือว่าสิฮ้อนมาดันสองสามมื้อทั้งหน้าอ่ะโอเคพี่น้องสบายดีพี่น้องครับ
อืม
วันนี้เรามาทำลาบหมูกินกันครับ ของมะนาวก็ไข่นี่แหละครับผมมาพี่น้องเนาะ
ไข่ต้มอ่ะกินไข่มากินไข่สวัสดีค่ะ
เอา
สวัสดีค่ะดิยกมือไหว้
สวัสดีค่ะ
เออ สวัสดีค่ะอืม
อืม ลูกบอกกันกินน้ำขังก็ได้ครับ
เอาเด้อพี่น้องพัดลม
โอ้
ว่าเมื่อกี้หนึ่งนี่
ป้าขึ้นเสียงแห้งเสียงว่าสูงเลยเนาะ
ทำไม คูณนะเพราะว่าเมื่อกี้หนึ่งนี่มันลืมซ้ำเออนั่นเนาะมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ใครเยี่ยวมาห้องมันหรอวะ
หมดแล้ว
เสียละ
เหลือไข่
อืมมันมาเป็นไข่เยี่ยวมาอืมเนี่ย
ไข่เจ้าค่ะ
มากันนี่เจ้านะเรียกไป
อืม
ผมต้องปล่อยสุดยอด
ลาบหมูสามชั้น
อืม
ข้าว
นะพี่น้อง
กินบะลาบเอาไหมนี่
อร่อยนะ
เอาไหมนี่กินลาบวัวที่ลาวยังกินเลย
อืมอร่อยลองชิมดูชิมดูอืมอืมเผ็ดเผ็ดเผ็ด
ทำท่า แต่มันมีตัวเลือกไปกิน
ขอลาบนวดไปดูพุ่นไปกิน
อืมแตงกวา
เอาไหมพอไหม
ผักชี
แต่ไปทำนี่มันสวยอืม
หนูว่าให้แม่กินหมักผมกับเบิดเนาะมึงรู้อ่อนได้ได้ จับมาแต่พุ่นเลยจับเข่าหน่อย
หอยเห็ดหอยเจ็บท้องเลย
ข่อยก็กินคือกันข่อยไปเจ็บ
โอ้ยเจ้ากินหน่อยหอย
ประกาศ
อืม มันจะบอกว่ามันกินเพื่อสุขภาพแล้วความแซ่บมันเหรอ บ่มีหรอก
นี่นะ
อืม ให้มันเข้ากับอันนี้เสือ
อืมขม
มันจะเป็นแนวขมๆของกินกับอันนี้เสือ
มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกัน แซ่บน้ำลูกเนาะ ลาบหมู
อืม เอาอย่าง อืม เอาพ่อเด้อมา ไปนี่เลย ตักอันนี้
ตักเนี่ย
รีบไหมเนี่ย
เถาก็กินได้
อืม อากาศเจ้าหินสมชื่อเนาะ
มีกัดมึง อืม กินมา อืมคือค่ะ มันงามเป็นไง กินมาแกงเลยกะ
อืมอยากจะเบิ่งหน้าลูกเขาดี
เบิ่งเนี่ยเป็นไง
ตาหักคักอีหลี
คือค่ะตั้งแต่เกิดไปแล้ว
อืม ลูกก็ละตาหักแต่เลยพี่น้องเลย น้ำหนักเนาะ ไม่อยากบอกผู้ดีที่สุด
มันหิวเข่าวนะมัน
แนวกินแซ่บนำ ลาบหมูแซ่บเหมือนเลย ลาบหมูกับแม่นเฮ็ดดิบคนเฮ็ดเป็นก็แซ่บเลย มันผักเหนียว กินเหนียวเหนียวจ้ะ ไว้ใส่สุกตาใส่กับตับนี่เฮ็ดสุก หนังมันก็อบดิบแต่เนื้อนะ ไม่เฮ็ดลาบดิบมัน แกนแบบนี้ว่าน้ำเขาตุยขึ้นมาเลยนะ โอ้ยผู้เฒ่าตะกี้มันแซ่บเลยพ่อใหญ่ เอาพอแล้ว น้ำมันกินบ่คือกินกับลาบงัวได้แบบ กินไปกินกับยอดกอกมัน ลาบงัว ยอดกอกกับเขาอัน
แซ่บบ่ลูก
อืม ไปเขามาหลายมัน อืม อยากจะเหมือนอันมือหัวหัว อะไรนอนสามทุ่มกว่าสี่ทุ่มนอนแล้วบัด แมทมันมาสิหมดแล้ว อ๋อ
เป็นไง
ได้เจ็ดนาทีว่าสิหมดแล้วแบตอะไร
ตั้งซื่อๆโทรศัพท์แบตไว้ดอก
อืม กินลูก กินเยอะๆท้องตึงหนังตาก็หย่อน
อืม
ไป ยี่มันได้ไหม
ได้บลูก
ลาพี่น้องให้ลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ